เห็ดมะนาวจ้ะทุกคน โอ้ ไม่ใช่เห็ดมะนาว เห็ดเนยทุกคน เห็ดเนย เห็ดเนยจ้า เห็ดเนยนี่อร่อยนะ ได้เห็ดเนย แหมเมื่อกี้ก็นึกว่า เห็ดไอ้มะนาว ไม่ใช่ นี่เห็ดเนยมันจะเป็นข้างล่างอย่างนี้ค่ะ นี่ก็คือเวลาเขาอ่อนๆอยู่เนาะ แล้วเขาจะลอกข้างล่างออก ลอกเมือกออก แล้วมันก็จะเป็นสีเหลืองเหมือนเนยๆอะค่ะทุกคนเนาะ ได้จ้ะเอาไปด้วยจ้า สวัสดีจ้าทุกท่าน มาจ้า มาเก็บเห็ด มาเก็บเห็ดจ้า มาเก็บเห็ดด้วยกัน เอาอันนี้เห็ดอะไร ป่าแรกของเรา จะเจอหรือเปล่า จะเจออะไรไหม มาเดินซ้ำ เดินซ้ำป่าเดิม มีบอ เอ้า อันนี้ใครมาเก็บทุกคน เจ๊มาเก็บเหรอคะ ไม่น่าใช่นะ เราน่าจะมาเดินหลังคนอื่นเขาแล้วทุกคน เสร็จแล้วบัดนี้ ไม่น่าจะได้นะวันนี้นะ แต่เดี๋ยวไม่เป็นไร เราเดินต่อจ้ะ เรามีป่าเยอะ ป่านี้ไม่มีเราก็ย้ายป่าจ้ะ นี่ดู นี่ ดู เล็ดรอดมาได้ยังไง สวยอยู่จ้ะนี่ สวยอยู่จ้ะ มีรถมา มีรถมาจ้า ได้สี่ดอกแล้วค่ะทุกคน ได้สี่ดอก เมื่อกี้เดินมาเห็นมันล้มระเนระนาดอยู่เนาะ ก็เลยตอนแรกนึกว่าคนเขาเก็บทิ้งเนาะ แต่ดูท่าทางไปแล้ว น่าจะสัตว์ป่าเดินกินแล้วก็ <laughs> ทิ้งเอาไว้เนาะ เราก็กินต่อจากเขาจ้า โอ้ย อันนี้ โอ้ ดูเหมือนจะสวย <laughs> เหมือนจะสวยแต่ก็บ่สวยเด้อ ไปตัวนี้ โอ้ย ดอกใหญ่นี่ เสียไปแล้วจ้ะ นี่ ดูตัวทาก ดูตัวทากวะ อุ้ย นี่จะได้ไหม ได้อยู่จ้ะ เก็บไปก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยตัดขา เก็บไปก่อนทุกคน ไหนล่ะ เห็นบ่ เห็นไหมจ้า ดอกนั้นได้ไหม ทำไมมันใหญ่โตขนาดนั้นนะ ใหญ่โตแบบนี้ไม่น่าจะมี <laughs> ดู ใหญ่ใหญ่ทุกคน มันใหญ่ขนาดนี้ เดี๋ยวดู โอ้ แต่มัน โอ้ ทุกคน โอ้ หนอนกินนะ โอ้ โอ้ย ข่อยละงึด ข่อยละงึดเด้ หนอนกินเด้อ ไปจ้ะ หาดูต่อตามโคนต้นไม้เนาะ โอ้ เมื่อกี้เห็นกลุ่มใหญ่เข้ามา เขาพาหมามาด้วย สงสัยมา พาหมามาฝึก มาฝึกเดินป่าไง อุ้ย นู่นทุกคน นู่น ไปจ้ะ ไปด้วยกัน เห็นแต่ไกลเลยจ้ะ ขอให้ได้ ขอให้โดน <laughs> วันนี้เอาตะกร้ามาเล็กๆ เนาะ ตะกร้าใหญ่อยู่ในรถจ้ะ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นป่าเล็ก มันเป็นป่าเล็กมากจ้ะตรงนี้เนาะ นี่ ป๊าด ทุกคน ดูดอกนี่วะ ป๊าด อีพ่ออีแม่เห็ด อีพ่ออีแม่เห็ดข่อย ถ่ายรูปแป๊บจ้ะ ถ่ายรูปด้วยเมื่อกี้ <laughs> พาทุกคน โอ้สวย สวยมากทุกคน เดี๋ยวเจอดอกนี้อีกว้าทุกคนจ้า ทุกคนดู ดู เห็ดในป่าบลูเบอรี่จ้ะ ป่าทุก ดูอะ โอ้โห เดี๋ยวได้จ้ะ อยากถ่ายรูปไง <laughs> อยากถ่ายรูปต้องตั้งขากล้องไว้ก่อนจ้า ความพยายามของคนเก็บเห็ดเด้อพี่น้อง <laughs> อยากถ่ายรูปเด้อนี่ <laughs> ขนาดนี้เลยจ้า โอ้โห ไป จับ โอ้ ทุกคนดู ป้าดอันนี้มันคือแมงอะไร มันคือแมงอะไรเนาะ เอามีดออกมาแล้วว่าจับจ้ะ อุ้ยหนอนน่ะ หนอนชัยทุกคน อุ้ย ได้เท่านี้จ้ะ หนอนชัยเบิร์ด โอ้ยมีอีกไหม ต้องหาดูดีๆเดี๋ยวเจ๊ไปเดินหาก่อนจ้ะ ป่านี้มันเป็นป่าเล็กนิดเดียว ก็ไม่เล็กนะแต่มันเจ๊จะเดินโซนแค่เล็กนิดเดียวเนาะ นี่ค่ะทุกคนเดินป่ามุดหน่อยค่ะทุกคนมุด มุดจะมุดกิ่งลง ป้าทุกคนได้ต้อง3 ดอกตรงเนี้ย นี่ ดอกนี่ นี่จ้า สวย โอ้อันนี้ไม่ได้ ปาดงามจ้ะ3 ดอก 3 ดอกยังสวย ไปต่อจ้ะ นี่ค่ะ อึ๊บ โอ้ย หินน่ะ อึ๊บ อึ๊บ โอ้ย โอ้ย พัดทุกคน เอ้ย โอ้ย มันจะได้ โอ้ย โอ้ย เกือบไม่ได้ทุกคน มันมีหินด้วยอะ นี่คืออะไร ป๊าด นี่อีก เอ้ย โอ้โห เกือบไม่เห็น เกือบไม่เห็น อึ๊บ อุ้ย สวยจัง สวยมากทุกคน ดอกนี้ สวยจ้ะ ป๊าด เห็ดมะนาวทุกคน ออกแล้วหรือ นี่คือเห็ดมะนาวจ้ะ โอ้ จับอย่างนี้มันจะดำนะทุกคน อุ้ย เฮ้ย ขาด ขาด อุ้ย มันจะดำ มันจะดำเข้าให้ ถ้าจะเก็บเห็ดมะนาวต้อง เขาเรียกอะไร ต้องใส่ถุงมือค่ะทุกคน พอได้อยู่ค่ะ เดินแป๊บเดียว กลุ่มใหญ่ กลุ่มนั้นหายไปไหนแล้วไม่รู้ พาหมาไปเดินฟากไหนไม่รู้ ถ้าเขาพาหมามาเดินอย่างนี้เขาต้องล่ามนะคะ ให้เขาเดิน เขาไม่ให้วิ่งแบบฟรีนะ เขาต้องล่ามจ้ะ ไปค่ะ เดี๋ยวไปดูต่อจ้า นี่ค่ะทุกคน ป๊าด สวยสวย สวยแท้ดอกนี้ เนี่ย ป๊าด งามจ้ะ โอ้โห พอดสวยมาก ตัวนี้เนาะ สวยจริงๆ สวยมากจ้ะ ป่านี้มีประปรายทุกคน ไม่เหมือนป่าที่แล้วเนาะ ไม่รู้จะได้ไปหรือเปล่าวันนี้เนาะมันไกลค่ะป่านั้น ขับรถไกลมาก แต่ว่าเดินแป๊บเดียวก็คุ้มนะจ๊ะ แต่ว่ามันขับรถไกลไม่รู้จะมีแรง ขับไปหรือเปล่า ดูก่อน สงสัยเขาพา กันเดินเข้าไปข้างในนู่นนะอู้ทุกคนนั่นนั่นนั่น มัวแต่หากลุ่ม ที่พาหมามาเดินเจอเห็ดแม่พี่น้อง เจอเห็ดเจอเห็ด หรือว่าเขายังไม่ออกค่ะทุกคน ออกประปรายเนาะ แต่สวยนะเนี่ย อึบ เห็นบ่ โอ้โห ดอกน่ะ สวยมากจ้ะ อ้าวเมื่อกี้ไม่เห็น ฮึบ หนึ่งดอก แล้วก็สองดอก อึบ สองดอกทุกคน ถ้าเก็บไว้เราไม่ได้มาเนาะ ก็จะบานหนอนก็จะกิน ไหนเจ๊เจออีกดอกหนึ่งไปสายแล้ว นี่ ดอกพอคำทุกคน นี่ นี่ ไม่ต้องผ่าเลยนี่จ้ะ สามดอกนะ โอ้ยมันได้อยู่ โอ้ย สวยจ้ะ สวย ถ้าเอาตะกร้าเล็กมามันจะ หาเจอเยอะเนาะ <laughs> ทีหลังต้องเอาตะกร้าไปเล็กๆเนาะ แต่ถ้าเจอเยอะนี่ เราต้องมีแพลน B นะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวทุกคน อันนี้คือป่าที่เจ้พามาเก็บงวดที่แล้ว ที่มันขึ้นตามหลุมมาจ้ะ มีคนถามเจ้ว่า เชื้อที่นี่ เขาสามารถ เอาไปปลูกเมืองไทยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้นะคะ เจ้ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เจ้คิดว่า มันไม่ออกนะ อาจจะเห็ดเก่ารัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า เนื่องจากอุณหภูมิเนาะ ไม่รู้เหมือนกันค่ะทุกคน ให้คำตอบบ่ได้เนอะ อันนี้อะไรอ่ะทุกคน เห็ดไอ้ยังนี่เห็ดพิษเด้อนี่ <laughs> เห็ดพิษเด้อนี่ กินบ่ได้เด้ ไหนล่ะทุกคน หาไม่เจอแล้วจ้า ไปต่อไปต่อ อุ้ยก็พอได้อยู่นะ อึ๊บ อุ้ย เมื่อกี้โดนอะไรเละๆ เหมือนขี้กระทากเลย <laughs> ทุกคน ก็ได้อยู่นะ ได้พอแกงแล้วล่ะค่ะวันนี้ ได้พอแกงแล้วเด้อจ้ะ นู่นค่ะเขาน่าจะพากันเดินไปนู่นเลย สวยมากทุกคน ใครติดตาม คลิปเจ้นะก็จะจำได้ว่า ป่าเนี้ยเจ้ชอบมาส่องวิวตรงเนี้ยสวย ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เขาจะปรับเขา มาปลูก ป่าสนเพิ่มแล้วนะคะเพราะว่าเขาตัดปีที่แล้วเนาะ ตัดปีที่แล้วนู่นค่ะเขากองอันนั้นเอาไว้ แต่เขาปลูกเสริมเร็วมากจ้ะ เขาที่นี่เขาจะอนุรักษ์นะคะ ตัดป่าแล้วก็ต้อง ตัดป่าออกไปเท่าไหร่เขาก็จะต้องปลูก เพิ่มเท่านั้นนะคะเพราะว่า ใครที่มีป่าเนาะเขาก็มีกฎของเขาอยู่ ก็ต้องตามกฎของเขาเนาะ นี่จ้ะ ไม่มีอะไรเลยทุกคนตรงนี้เนาะ ได้มาดอกเดียว ดอกเดียวแต่ว่ารวมๆไปแล้วก็เยอะอยู่ ได้แกงหนึ่งสองแกงแล้วจากคนเดียวเนี่ย ได้เห็ดมะนาวด้วยทุกคนดีใจ เห็ดมะนาวยังไม่ค่อยออกนะคะแต่ว่า มีหลายท่านนะคะถามว่าเห็ดมะนาว เขายังไม่เคยกินเนาะ เดี๋ยว จะเอามาผัดแล้วกินให้ดูเนาะ ว้าทุกคนดู กำลังบ่นเลยว่าไม่มีเนาะ นี่ดู ว้าดูเขาออกทุกคน ชูเลยดูนะจ๊ะ โอ้โห สวยมากทุกคน สวยจังเลย พาทุกคนเดินหาเห็ด คอยกระเดย ป่าก็เรียบๆเนาะ นะคะ ป่าสวยสวยค่ะทุกคนเนาะ ไปค่ะทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้เจ๊ก็ขอตัวจบเพียงเท่านี้เนาะได้เท่านี้แหละค่ะคลิปนี้เนาะ มาเดินป่าเล็กๆเองค่ะเดินแค่โซนเล็กนิดเดียว ไม่ได้เข้าป่าลึกเข้าไปเนาะ ไว้ ให้ฝรั่งว่าง เดี๋ยวเจ๊พาฝรั่งเดินไปลึกๆเลยค่ะ เพราะว่าถ้าเข้าป่าลึกต้องเดินสองคนนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่า มันมีอะไรอยู่ในป่าบ้างเนาะ ไม่ควรอย่างยิ่งไปคนเดียวเนาะ มันเหงาหงอยเด้เดินคนเดียวนะ นี่เดินพาทุกคน หาเห็ดไปด้วยนะเนี่ยนี่ดู ลูกเห็ดอ่ะ นี่ นี่จ้ะ อันนี้ได้อยู่ อันนี้ถ้าเอาไว้หนอนก็กินจ้ะ นี่ เพราะว่ามันอยู่บริเวณแห้งเนาะ เราก็ยังเจออยู่ เจอไหม <laughs> โอ้ เห็ดเหลืองทุกคนเล็กนิดเดียว เล็กขนาดนี้เก็บไม่ได้หรอกค่ะ อยู่ใกล้ทางเดินจ้ะ ใกล้รถแล้วจ้า พอเห็นรถปุ๊บจะไปทันทีเลยเจ้น่ะ เห็นรถปุ๊บจะกลับบ้านแล้วเด้อพี่น้อง <laughs> ค่อย <laughs> เนี่ยค่ะ ก็จะมี เมื่อกี้คนเข้ามา 4-5 คนนะคะทุกคน เขาอัดมาในรถตู้กันโอ้ มาหลายแท้ มา5 คนแหละ ไม่รู้หมามากี่ตัวไม่รู้เนาะ แต่เดินไปไหนแล้วไม่รู้ ไปจ้าทุกคนถึงทางแล้วจ้า กลับบ้านแล้วนะจ้าเจอกันใหม่ คลิปต่อไปจ้าสวัสดีค่ะ โอ้ยทุกคน โอ้ ใหญ่เกิน ดู เท่าใหญ่กว่าฝ่ามืออีกปรากฏว่าช็อกเลยเห็นป่าขนาดนี้ เจ๊ไม่นึกว่าเขาจะตัดขนาดนี้เนาะ ดูค่ะทุกคน โอ้สวยได้เห็ดผึ้งหวานได้เห็ด ผึ้งขาลายเห็ดเหลืองทุกคนนั่น <laughs> นี่ทุกคนโอ้ยโอ้ยว่าจะจบแล้วนะ <laughs> โอ้ยว่าจะจบแล้วนะ ป้า ว่าจะจบแล้วนะเมื่อกี้ ไม่ไหวเลย อ้าว ว่าจะจบคลิปแล้วนะ ดู ปังมากทุกคนดู ดูค่ะ ไปจ้า เก็บกันค่ะ ไล่จากตรงนี้ไปเลยเนาะ เก็บมือเดียว อึบ โอ้โห สวยจ้ะ